โจทย์
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งเมื่อตัดด้านหนึ่งออกไปหกเซนติเมตร
อืม
และอีกด้านหนึ่งสิบเซนติเมตร จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีพื้นที่น้อยกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่สองร้อยหกสิบตารางเซนติเมตร
อืม อืม
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละเท่าไหร่
ยาวด้านละเท่าไหร่ถูกไหม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คืออันนี้ สมมุติว่าอันเดิมเนี่ยมันยาวเท่ากับ ยาวเท่ากับเรา เรายังไม่รู้มันยาวเท่าไหร่ สมมุติว่าเราให้มันยาวเท่ากับ x ถูกไหม เข้าใจไหม ด้านละ x ด้านละ x ถูกไหม คราวนี้มัน มันตัด ตัดรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยออกไปด้านหนึ่งตัดออกไปเท่าไหร่ หกเซนถูกไหม
อืม
Oops ด้านหนึ่งตัดออกไปหกเซน ด้านหนึ่งตัดออกไปสิบเซนถูกไหม มันก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม ถูกไหม ด้านนี้ตัดออกไปหกเซน ด้านนี้ตัดออกไปอีกสิบเซน เข้าใจไหม ก็ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง ซึ่งมันทำให้พื้นที่เนี่ยมันน้อยลงไปอีกสองร้อยหกสิบตารางเซนถูกไหม สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวถูกไหม
อืม
อันแรกก็คือ x คูณกับ x ถูกไหม และอีกด้านหนึ่งก็คือ x ลบหก ก็คือส่วนที่ถูกตัดออกไป คูณกับ x ลบสิบ ถูกส่วนที่ถูกตัดออกไปถูกไหม
อืม
คราวนี้เขาถามว่าไอ้ x เดิมเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมมันยาวด้านละเท่าไหร่ถูกไหม จริงๆข้อนี้ถามว่ามันนี่ก็คือสมการที่ต้องแก้ ก็คือว่ามันน้อยลงไปอีกสองร้อยหกสิบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ข้อนี้มันโชคดีตรงที่ว่ามันสามารถ มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไร มันสามารถแทนค่าแล้วมันหลุดออกมาได้ง่ายพอดีเลย จิโน่คิดดูว่ารูปเดิมเนี่ยมัน มัน มันจะต้องยาวกว่ากี่เซน เพราะมันต้องถูกตัดไปสิบเซน มันต้องยาวอย่างน้อยกี่เซน สิบเซนถูกไหม
อืม
แสดงว่าจิโน่ก็ต้องลองหาค่ามาแทน บังเอิญป๊าแทนค่าแรกปุ๊บมันหลุดพอดีเลย ก็คือป๊าจิโน่ ถ้าเป็นจิโน่ จิโน่จะเอาอะไรแทนก่อน
สิบ
ฮะ
สิบ
ถ้าสิบตัดออกไปสิบมันก็เหลือเท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าใช่สิบอะ ถ้าในความคิดป๊าถูกไหม ป๊าเลยเอายี่สิบแทน ถ้ายี่สิบแทนเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมถ้ายาวด้านละยี่สิบเนี่ย แสดงว่าพื้นที่มันจะต้องเป็นเท่าไหร่ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเป็นเท่าไหร่
ก็คือยี่สิบคูณยี่สิบ
ก็กลายเป็น
สี่ร้อย
ถูกไหม แล้วอีกฝั่งหนึ่งถูกตัดออกไปหกเหลืออยู่เท่าไหร่
เหลือเป็นสามร้อยเก้าสิบสี่
No ไม่ใช่ หมายถึงว่าด้าน เมื่อตอนแรกสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่นะ
ด้านหนึ่งยาวยี่สิบ
อ่า ถูกตัดออกไปอีกหกเซน แสดงว่ายาวเท่าไหร่
ยาวสิบสี่
ถูกสิบสี่เซน อีก และอีกด้านหนึ่งถูกตัดออกไปสิบเซน ก็คือยาวเท่าไหร่
ยาว
เหลืออยู่เท่าไหร่
เหลืออยู่สิบ
เข้าใจไหม จาก เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่
สิบสี่คูณหนึ่งร้อยสี่สิบ
แล้วมันต่างกับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่
ต่างกันอยู่ สองร้อยหกสิบ
เข้าใจไหม ซึ่งมันก็เลยถูกพอดีเลย ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันต้องยาวด้านละเท่าไหร่
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เดิมต้องยาวด้านละเท่าไหร่
ยี่สิบ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเค ต่อไปข้อยี่สิบสามมาอ่านโจทย์
มีแม่กุญแจและลูกกุญแจอยู่ห้าสิบคู่
อืม
ซึ่งถูกแยกกันอยู่ ถ้าต้องการจับคู่แม่กุญแจและลูกกุญแจให้ถูกต้องจะต้องลองไขกุญแจมากที่สุดกี่ครั้ง
อืม อืม มีอยู่ห้าสิบคู่ แล้วก็สลับกันทั้งหมด มันไม่รู้ว่ามากที่สุด มากที่สุดก็แสดงว่าจะต้องเจอเป็นการเป็นครั้งสุดท้ายถูกไหม
อืม
แสดงว่าไอ้ไอ้คู่แรกเนี่ย จิโน่จะต้อง จิโน่จะต้องลองไขทั้งหมดกี่ครั้ง
คู่แรกต้อง
ต้องเอาดอกมาลองไขทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะถึงจะรู้ว่าเป็นคู่ไหน
ห้าสิบสี่เก้า
เข้าใจไหม สมมุติว่า สมมุติว่าเราเราต้องคิดจากส่วนน้อยๆ สมมุติว่าเรามีดอกกุญแจอยู่สามดอก แล้วสมมุติเรามีดอกกุญแจอยู่แค่สองดอก แล้วจิโน่มีดอกมีลูกกุญแจอยู่สองลูก เพราะฉะนั้นน่ะ จิโน่จะต้องลองไขหนึ่งครั้ง จิโน่ก็จิโน่ก็รู้แล้วว่าดอกนั้นน่ะไขได้ไม่ได้ถูกไหมเข้าใจไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยครั้งแรกก็เลยต้องเป็นกี่ครั้ง
อืม ครั้งแรกต้องเป็นเก้า
อ่า ครั้งแรกต้องเป็นสี่สิบเก้าครั้งถูกไหม
อืม
ถึงจะพบคู่มันถูกไหม
อืม
หลังจากนั้นก็ทดลองไขไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครั้งต่อไปก็ต้องเป็นเหลือลดลงเหลือสี่สิบแปด จิโน่เข้าใจไหม
อืม
จนเหลือสุดท้ายก็คือเหลืออยู่ครั้งเดียวก็รู้แล้วถูกไหม
อืม
สี่สิบ สี่สิบเก้าบวกสี่สิบแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ จิโน่รู้วิธีหาไหม
อืม
หืม ป้าเคยให้ท่องแล้ว ต้น
ต้นบวกปลายหารสอง
คูณด้วย
จำนวน
เข้าใจไหม ข้อนี้ไปทำเอาเองนะ ต้นบวกปลายหารสองคูณด้วยจำนวนนะ
และจำนวนคือ
ท่อง อ่าจำนวนคือกี่จำนวนล่ะ สี่สิบเก้าถึงหนึ่งถูกไหม
อืม
โน่ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน สิบสองเท่าของจำนวนหนึ่ง ถ้าหักออกไปอยู่ สามร้อยยี่สิบสี่ จำนวนที่ได้จะได้มากกว่า แปด เท่าของจำนวนนั้นอยู่ ยี่สิบสี่ จงหาว่าจำนวนนั้นคืออะไร สิบสอง เท่าของจำนวนหนึ่งก็คือ สิบสอง เท่าของ x ถูกไหม
อืม
เมื่อหักออกไป สามร้อยยี่สิบสี่ ก็คือลบออกไป สามร้อยยี่สิบสี่ เข้าใจไหม
อืม
เข้าจะเท่ากับ แปด เท่าของจำนวนนั้น นี่ แปด เท่าของจำนวนนั้น อ๋อ จะ จะได้ค่ามากกว่า แปด เท่าของจำนวนนั้น นี่คือ แปด เท่าของจำนวนนั้นถูกไหม
อืม
มากกว่าอยู่ ยี่สิบสี่ แสดงว่าฝั่งด้านนี้มากกว่าด้านนี้ ยี่สิบสี่ หรือว่าด้านนี้มากกว่า ด้าน แปด เอ็กซ์ มากกว่าหรือด้านนี้มากกว่า ด้านไหนมากกว่า ยี่สิบสี่
ด้านนี้
หืม ด้านไหน อันนี้คือแปดเท่า สิบสอง เท่าของจำนวนนั้นหักออกไปแล้วสามร้อยยี่สิบสี่ถูกไหมนี่คือโจทย์ถูกไหมจะมีค่าเท่ากับจะมีจะได้ค่ามากกว่าแปดเท่าก็คือแปดเท่าของจำนวนนั้นยังได้เนี่ยเนี่ยจะตรงเนี้ยยังมากกว่าแปดเท่าอันเนี้ยอยู่มีมากกว่าอยู่อีกเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
มากกว่ายี่สิบสี่ มากกว่ายี่สิบสี่แสดงว่าถ้าจิโน่จะให้เท่ากันจิโน่ก็ต้องลบด้านนี้ด้วยเท่าไหร่ ยี่สิบสี่เข้าใจไหมหรือแสดงว่าด้านนี้มันต้องบวกด้วยยี่สิบสี่ก็คือมันมากกว่าด้านนี้มันมันยังมากกว่ายี่สิบสี่เข้าใจไหม
อืม
หรือจะให้ด้านนี้มัน balance กับด้านนี้ให้มันเท่ากันเนี่ยจิโน่ก็ต้องลบด้านนี้ด้วยเท่าไหร่ยี่สิบสี่ถูกไหม
อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นวิธีแก้สมการออกมา สิบสอง เอ็กซ์ ลบด้วยสามร้อยยี่สิบสี่ลบด้วยยี่สิบสี่ก็กลายเป็นลบด้วยสามร้อยสี่สิบแปดเท่ากับ แปด เอ็กซ์ ถูกไหม
อืม
แล้วจิโน่แก้หาค่า x ออกมาก็จะได้ตอบคำตอบืถูกไหม
อ ม
อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย
ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย
ข้อสุดท้าย จำนวนนับที่ต่างกันทั้งสองจำนวนมีผลรวมเท่ากับเก้าร้อยข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วเก้ามีจำนวนผลรวมเท่ากับ จำนวนนับที่แตกต่างกันนะ แปด แปดอ่าเก้า เก้า แปดจงหาผลคูณที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ของสองจำนวนนี้ จำนวนนับเนี่ยบวกสองจำนวนบวกกันได้เก้าเก้าแปดเขาถามว่าผลคูณที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของสองจำนวนนี้คืออะไรถูกไหม
อืม
ป้าลองคิดดูคร่าวๆวิธีคิดก็คือทำยังไงถ้าเราไม่รู้ว่าเราก็คิดจากจุดเล็กๆถูกไหม
อืม
ถูกไหม ผลบวก ผลคูณมากที่สุดป้าลองเอา x เนี่ย x บวก y ก็คือสองจำนวนถูกไหมบวกกันได้เก้าเก้าแปดถูกไหม x คูณ y ให้หาค่าที่ max ที่สุดถูกไหม
อืม
คราวนี้ป้าก็ลองดูว่า x คูณ y เนี่ยจะให้มันมากที่สุดเนี่ยมันคืออะไรสมมุติว่าสมมุติว่าเราจะให้ตรงเนี้ย มันผ่ากลางเลยสมมุติว่าป้าคิดจากสิบ สมมุติว่ามันบวกกันเท่ากับสิบแต่จากบวกกันได้เท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบแปดป้าคิดจากกลุ่มเล็กๆก็คือจากสิบถูกไหมถ้าสมมุติเราผ่ากลางก็คือห้ากับห้าถูกไหม
อืม
ห้ากับห้าถูกไหมบวกกันเท่ากับสิบถูกไหมลองมาห้า ห้ากับห้าคูณกันได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วถ้าสมมุติว่าเราลองปรับให้มันข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูงก็คือค่อยๆไล่ลงเป็นสี่กับหกคูณกันได้เท่าไหร่
สี่กับหกคูณได้ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แสดงว่ามันน้อยลงเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะให้มันคูณกันได้มากที่สุดอะแสดงว่า x กับ y จะต้องเป็นยังไงจะต้อง อยู่กลางที่สุดถูกไหมถูกไหมจะต้องแบบเท่าๆกันน่ะมากก็คือจะต้องเท่าๆกันมากที่สุดถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่สองอันบวกกันแล้วอยู่ตรงกลางก็คือเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเอาอะไรมาบวกกันสองอันแล้วก็ได้เก้าเก้าแปดเพราะฉะนั้นก็เอามาหารสองถูกไหม
อืม
ถูกไหมก็คือสี่เก้าเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เหมือนกับจิโน่หนึ่งพันมาหารสองอ่ะแต่นี่มันเก้าร้อยเก้าสิบแปดก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถูกไหมถ้า หนึ่งพัน มาหารมันได้ห้าร้อยถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม ก็เลยได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแต่จริงๆอ่ะสี่เก้าเก้าคูณสี่เก้าเก้าเนี่ยจิโน่จะได้ค่ามากที่สุดเลยถ้าคูณกันแต่มันบอกว่าสองจำนวนนี้ต้องเป็นยังไง
แตกต่างกัน
ก็แสดงว่าเราก็ชิปให้มันต่างกันแค่หนึ่งจากสี่เก้าเก้าก็เลยชิปให้มันเป็นกับเท่าไหร่กับเท่าไหร่
เหลือเก้าแปด
กับ
ครับ ห้าร้อย
เข้าใจไหมอันนึงก็ชิปขึ้นอันนึงก็ชิปลงมันจะได้บวกกันได้เป็น
เก้าร้อยเก้าสิบแปด
เข้าใจไหมแล้วก็อยู่กึ่งกลางมากที่สุดเพราะว่าต้องการให้คูณกันให้ได้มากที่สุดถูกไหมจริงๆถ้ามันให้เอาเลขซ้ำกันได้ก็ควรจะเอาเป็นสี่เก้าเก้าคูณสี่เก้าเก้าถูกไหม
อืม
ก็เลยเอาห้าร้อยมาคูณกับสี่เก้าแปดแล้วก็ได้คำตอบออกมาที่เขาต้องการถูกไหม อ่ะโอเค
อืม ยากมากเลย
ทำเองแล้วกัน แล้วถ้าข้อไหนทำไม่ได้เดี๋ยวจะเฉลย